เชฟชอบมะเขือเปราะมากๆเลยนะครับ กินแล้วมันอร่อยอร่อยก็เลยเอามาทำเมนูนี้ขึ้นมาครับ ผัดเผ็ดหมูมะเขือเปราะครับ กรอบรสชาติเข้มข้นเข้มข้นนะครับ ราดกับข้าวสวยนี่ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้มาเริ่มตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็กะปิหวานลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ใครไม่มีก็ใส่กะปิธรรมดาก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดสนใจก็ทักแชทเข้ามา เดี๋ยวจะมีแอดมินคนตอบนะครับ เรื่องกะปิหวานนะครับ ผัดทุกอย่างให้แตกตัวให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยสันคอหมูลงไปครับ สันคอหมูก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เชฟจอมชอบมากๆเลยนะครับ เขามีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรกนี่แหละครับ เด็ดดวงจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบส่วนอื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ วันนี้จะเอาราดกับข้าวสวยไงครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็ผงปรุงรสครับ น้ำปลาดีอีกสักเล็กน้อยครับ บีบใส่ไปขอบกระทะนะครับ จะเพิ่มให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลามากขึ้นในกับข้าวของเราครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตามต่อด้วยกระชายซอยสักนิดหน่อยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะของเราเลยครับ เชฟหั่นแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ เขาก็จะได้สีของเขาจะได้ขาวนะครับ ไม่ดำนะครับ แล้วก็ผัดด้วยความร้อนนะครับ เอาให้ทั่วๆนะครับ มะเขือเปราะของเราก็จะได้กรอบแล้วก็สีไม่ดำด้วยนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ ตัดสีสันลงไปครับ ดูสิครับ พอผัดรวมกันแล้วมันน่ากินขึ้นอีกเยอะเลยเห็นไหมล่ะครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับ เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกครับ ผัดให้ใบโหระพาโดนความร้อนให้หมดนะครับ ขึ้นไปแล้วใบโหระพาของเราก็จะได้เขียวสดแล้วก็ไม่ดำนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ทำกันแป๊บเดียวขึ้นโต๊ะเสิร์ฟนี่เป็นเมนูที่ถูกปากแน่นอนครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ข้าวหมดหม้อ 100% ครับ เมนูนี้